สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็สิมาถามเฮียเหลานะคะ คือได้ยินว่าเฮียเหลาเปิด ศูนย์ขายสมุนไพรหมอเส็งบ่ค่ะ แล้วมีประวัติความเป็นมาจั่งใดจั่งได้เปิด แล้วมาทำธุรกิจหมอเส็งคะ
ก็ เคยเฮ็ดครับเคยเฮ็ดหมอเส็งอยู่ เคยตอนนี้ก็เฮ็ดคือเก่า ก็เริ่มเฮ็ดมาตั้งแต่ปี50พู้นน่ะ ปี2550พู้นน่ะ ก็มันเป็น ก็อยากมีหลายๆอาชีพ อยากมีรายได้ขึ้นมาหลายๆทาง ก็เลยลองเฮ็ดสมุนไพรหมอเส็งครับเฮ็ด ตอนนี้ก็เปิดศูนย์อยู่นี่ล่ะโพธิ์ชัยเรานี่ล่ะ
คุมื้อนี้คือว่ามีการขายออนไลน์แม่นบ่คะ มันเฮ็ดยากบ่ขาย คุมื้อนี้คือว่ามีการขายออนไลน์แม่นบ่คะ มันเฮ็ดยากบ่ขายออนไลน์นี่ เราสิมีวิธีเฮ็ดจั่งใด
ทุกมื้อนี้เราก็ขายออนไลน์ก็ ใหม่ๆก็ยากอยู่ครับ ตอนใหม่ๆยากลูกค้า เพิ่นก็โทรซื้อสั่งซื้อทางออนไลน์ทาง Facebook ยาก ยากแบบใดที่ยากก็คือห่าลางเที่ยนี่ เราไปส่งสมุนไพรให้เนาะห่าลางคน เมียฝรั่งบ่ ลูกค้าเพิ่นฝรั่งเนาะสั่งเทื่อละ30,000 40,000เนาะ คิดยาก บ่มีเงินไปโอ้ห่าเที่ยเพิ่นบ่ซื้อ สิจั่งใดน้อเงินเรา ก็คิดยากส่ำนี้ล่ะแต่ว่าไปฮอดลูกค้าเพิ่นก็ดีเนาะเพิ่นก็ สั่งเพิ่นก็จ่ายก็ก็ดี ก็มีความซื่อสัตย์ต่อกันก็ เราซื่อสัตย์ต่อลูกค้าลูกค้าซื่อสัตย์ต่อเราก็อยู่นำกันได้เพิ่นก็ไว้ใจครับ
เฮียเหลาทำฮอดฟาร์มงัวทำฮอดหมอเส็งควบคู่กันไป แม่นบ่คะ
ครับ
มันมีปัญหาอิหยังบ่ในการทำ
ก็บ่มีครับ มันได้ประโยชน์นำกันสองอันสองฝ่ายพร้อม ห่าลางเทื่อลูกค้าสั่งสมุนไพรเนาะ เราก็วางแผนมื้อนี้มื้อนั้นสิไปส่งเด้อลูกค้า ลูกค้าก็ว่าจ้าเดี๋ยวสิไปส่งให้ ก็คือ เอาแนวตัดหญ้านี่ไปตัดหญ้านำ ตัดหญ้าแล้วก็เลยเอายาไปส่งลูกค้า สมุนไพรไปส่งลูกค้า
ได้ยินข่าวว่ามีมื้อหนึ่งไปส่งสมุนไพรหมอเส็ง บ้านชักลูกให้ลูกค้า บอกลูกค้าว่าจอดรถอยู่หน้าโรงเรียน แต่พอลูกค้ามาฮอดหน้าโรงเรียนแล้ว ก็หาบ่เจอเห็นแต่รถ ขนหญ้าเต็มรถอยู่ มันเกิดอิหยังขึ้นคะ
โอ้มันนี่ก็เป็นเบาเลี้ยงโจ๊กไปเลยนะครับก็คืออังเฮียเราว่าบางหันน่ะ จะไป ทั้งเลี้ยงงัวทั้งส่งสมุนไพรไปนำนี่ล่ะ ก็เลยไปเอาหญ้าไปนำมื้อนั้นเอาหญ้าไปนำแนวไปตัดหญ้า พอได้หญ้าเต็มรถก็เลยเอายาไปส่งสมุนไพร ไปส่งลูกค้า เพิ่นก็ซื้อออนไลน์เฮานี่ล่ะ พอไปฮอดแล้วหากันบ่พ้อ ทั้งๆที่จอดอยู่ข้างกันนั่นน่ะลูกค้าก็สิว่าอุ้ยต้องใส่สูทใส่หยังใส่สูทงามๆเป็นคุณหมอไปเนาะเพิ่นว่ากันมันมาฮอดแล้วโอ้มีแต่รถเกียร์หญ้ามา <laughs> ก็อยากหัวกันอยู่นะครับแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเพิ่นกัน มันก็เป็นสมุนไพรของหมอสิงห์เนาะครับเพิ่น เคยใช้เคยหยังก็ ตอนนี้เพิ่นก็อุดหนุนอยู่เรื่อยๆอยู่ครับ
มีหยังสิฝากบอกสมาชิกหมอเส็งร้อยเอ็ด ยโส สารคาม และพื้นที่ใกล้เคียงบ่คะว่า สิแบบสิมาใช้บริการได้บ่สิเฮ็ดจั่งใด ค่ะ
ก็ขอบคุณลูกค้า ทั้งต่างประเทศนะครับทั้งต่างประเทศทั้งมาดามฝรั่ง ทั้งพ่อแม่พี่น้องที่เคยใช้บริการมีหยังก็ โทรสั่งให้เก่าเนาะครับ081 749 3899 081 749 3899ก็คือมีหยังก็ ให้หมอสิงห์ร้อยเอ็ดรับใช้ก็ ฝากคือเก่าเนาะก็ขอบคุณที่ยัง เชื่อมั่นยัง ให้รับใช้อยู่ ใกล้ไกลปานใดก็ไปส่งเนาะมาดามฝรั่งทางสุวรรณทาง อิหยังก็คิดฮอดอยู่เด้อมีหยังก็ โทรสั่งได้ให้โควิดให้หายก่อนเนาะพี่น้องเนาะจั่งว่ากันสมุนไพร ไทยก้าวไกลสู่สากล